สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษช่วงบ่ายนะครับ ที่พูดถึง Bitcoin มากนะฮะ Bitcoin และ Cryptocurrency นะครับ ผมมีข้อสังเกตงี้นะ เป็นมโนนะครับที่ น่าจะเป็นเหมือนกับอะไรนะคำปลอบประโลมใจของชาวดอยนะครับว่า บางที Bitcoin อาจจะถึงจุดต่ำสุดแล้วก็ได้นะครับ นี่เป็น นี่เป็นข้อสังเกตจากผมนะ มาดูกันนะครับ เป็นยังไงนะครับอุ้ยแป๊บนึงนะ ผมก็แอบแย่ครับ แอบแย่ซื้อ Bitcoin กับ Ethereum ไปนะครับ ดูชาร์ตหน่อยเป็นยังไง นี่ครับ คือผมมองงี้ว่า มันเข้าสูตรนี่ครับ เข้าสูตรอะไรรู้ไหมครับ หนึ่งครับ buy ครับ buy คือราคามันลงมาสร้างฐานใช่ไหม ซื้อไปมัน false breakout ครับ ครั้งที่สองคือ cry ครับ cry ครั้งที่สามนี่คือ die ครับ ครั้งนี้ die นะ คือมันอาจจะลงอีกนิดนึงหรือเปล่า หรือว่ามันลงแค่นี้จบหรือไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมองว่า อาจจะนะ อาจจะถึงจุดที่เรียกว่า สิ้นสุดการลงแล้วหรือเปล่านะ มโนนะมโนนะผมผมก็เลยซื้อ แอบซื้อไปขำๆครับสิบเหรียญครับ <laughs> สิบเหรียญ เพื่อแย่ดูนะครับ เพราะว่าเออก็น่าสนใจนะมันลงในแบบที่ คือคือกราฟเนี่ยมันเข้าสู่ buy cry die นะครับ buy cry die buy cry แล้วก็ die นะครับเนี่ยนะ นอกจากนี้ครับทางพื้นฐานนะทางพื้นฐานนี่ก็น่าสนใจครับคือ มันจะมีข่าวครับที่เกี่ยวกับ เป็นสัญญาณลบนะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับเช่นว่าเนี่ย ตลาด เอ็น เอฟ ที ดิ่งตามคริปโตครับมูลค่าลดลง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับในเดือนเดียวนี่ครับชัดเจนครับข่าวร้ายนะครับ สองครับนายหน้านายหน้าคริปโตเนี่ยยื่นล้มละลายกันเป็นแถบนะครับ มากมายมหาศาลครับเนี่ย ก็เป็นข่าวร้ายเช่นกันนะครับคริปโตเคอเรนซีเริ่มมีคน เขียนบทความบอกถึงจุดอ่อนมันครับเนี่ยนี่จากบางกอก บิสนิวนะครับกรุงเทพธุรกิจนะครับ ดรนิเวศครับสำคัญนะคนนี้ฮะ <laughs> พอท่านบอกว่าอะไรอวสานนี่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญกันนะครับ <laughs> อวสานเหรียญคริปโตนะฮะ อ่าเนี่ยก็มีเช่นกันครับ อ่า Bank of America เปิดผลสำรวจว่าชาวอเมริกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจคริปโต ชี้ผู้คนกำลังหนีห่างจากคริปโตมากขึ้นนะครับนี่ฮะ อันนี้คนเนี้ย ก็อยากจะให้กำลังใจท่านคนนี้นะครับ พี่คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้าของของของ ของชาวคริปโตนะครับ MicroStrategy นะครับ คือ เป็นคนที่ ทุ่ม ถัวเฉลี่ยขาดทุนหรือเปล่าหรือยังไงหรือซื้อ สะสม Bitcoin มากสุดคนหนึ่งของโลกเลยครับนอกจากอะไรนะ ประธานาธิบดีสักประเทศหนึ่งแถว อเมริกาใต้นะฮะ ก็ ขาดทุนยับเยินฮะ อันนี้ก็เป็น ช่วงสุดท้ายที่มันลงนะครับ คาดเดานะคาดเดานะ แต่จริงๆผมก็ สงสัยนิดนึงนะมีคือบางทีอ่ะ ผมมักจะได้ยินข่าวเสมอว่าคนที่ถัวเฉลี่ย สู้ตลาดขาลงเนี่ยมักจะเจ๊งฮะก็ไม่แน่ใจว่าตลาดจะ จะจะทำให้อิตาลี ล้มละลายหมดท่าก่อนหรือเปล่าจึงค่อยกลับตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถัวเฉลี่ยเนี่ย <laughs> ชอบคำหนึ่งนะที่ ที่ของเอ่อเอ่อคริปโตบาร์อีไฟแนนซ์นะครับว่าศพกระตุกนะ <laughs> กระตุกคือว่า คือการที่ราคามันเด้งจากก้นขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าศพกระตุกมันใช้คำได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็มี มีคนที่ให้ผลว่าทำไม Bitcoin จึงสามารถ ลงลึกถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้นี่ก็เป็นการแบบ scenario ในภาพลบมากๆ และทำให้คนกลัวมากทุกคนเชื่อครับว่าคนส่วนใหญ่เชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลจีนที่เป็นข่าวนะของ Crypto by Finance แถวว่า Bitcoin จะเหลือศูนย์สำนักข่าวจีนรายงานมันก็แค่โค้ดคอมพิวเตอร์ธรรมดา นี่ผมว่าเป็นเป็นข้อมูลทาง ทางพื้นฐานหรือทางข่าวนะที่ผมคิดว่าเออ มันก็ มันก็มี มันก็เหมือนกับส่งสัญญาณบางอย่างที่ที่ทำให้รู้สึกว่า ตอนเนี้ย Bitcoin เนี่ยกำลังจะเหมือนถูก ถูกหนีห่างเนาะถูกประเมินค่าให้มันเป็นลบสุดๆเลยครับ ก็อาจจะเป็น อ่าเป็นข้อมูลที่ดีก็ได้นะว่าเออจริงๆตอนเนี้ย ช่วงที่คนกำลังกลัวเยอะมากๆเนี่ยอาจจะเป็นจุด กลับตัวก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าผมถงมองมองว่าจริงๆอ่ะ เออเงินนะครับ เงินเนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่เพียงแค่ เครื่องมือในการแลกเปลี่ยนนะครับแต่มันเป็น เครื่องมือ ของการแสดงอำนาจด้วยครับ คือโลกเราอ่ะมันไม่ได้มันมันไม่เป็นยูโทเปียนะโลกเราไม่ยูโทเปียนะครับแต่มัน แต่มันเป็นเป็นเกมของ ของการแข่งแย่งอำนาจกันนะครับ Game of Thrones นะครับพูดง่ายๆนะดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามครับที่มันมี อิทธิพลต่อการควบคุมคนอื่นได้ มันทำให้เขาใช้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเถลิงอำนาจเป็นผู้นำโลกได้เนี่ย เขาจะไม่ยอมให้มัน เป็นอะไรที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงง่ายๆนะครับ นี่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 เป็น ธรรมชาติมนุษย์นะครับเหมือนกับ ผมเคยจำได้นะแต่ก่อนเนี่ย รถยนต์ที่ใช้แก๊สโซลีนกับรถยนต์ที่มันรถยนต์ใช้น้ำมันกับรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย ถูกออกแบบมา ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะครับแต่ ทำไมรถยนต์ไฟฟ้ามันมันมันไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ใครๆก็เข้าถึงได้ไงแต่น้ำมันเนี่ย มันมันมัน มันสามารถที่จะเป็นฐานให้กับอเมริกาเนี่ยนะ ใช้เป็น ใช้เป็นเครื่องมือในการเป็น เป็นเจ้าโลกได้นี่แหละทำให้ รถน้ำมันเนี่ยมันมันเข็นขึ้นมาและกลายเป็นเป็นแมสได้ ดังนั้นนี่เป็นข้อสังเกตที่ที่ผมผมอยากจะ ชี้ให้มองว่าจริงๆอ่ะบางทีอ่ะ ท่านต้องต้อง สังเกตดีว่าต้องต้องต้องลองทำดีว่า Bitcoin เนี่ยนะ มัน มันมีความเป็น เหมือนกับสามารถเป็นเครื่องมือให้กับใครสักคนเป็นผู้นำโลกได้หรือไม่ ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นแค่โค้ดธรรมดานี่ก็ผมคิดว่า ก็คงจะไปต่อได้ไม่ไกลนักเพราะว่า เมื่อมันเป็นโค้ดครับใครๆก็เขียนได้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างเงินน่ะ เงินมันเป็นเครื่องมือของอำนาจนะครับเครื่องมือของการควบคุมและการปกครองดังนั้นเนี่ย มัน จะไม่สามารถเป็นเสรีได้ นี่เป็นมุมมองส่วนตัวผมนะผมอาจจะมองในแง่ของ ของการแบบอาจจะดูละครมากเกินไปก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะ แต่ผมก็มองผมก็ไม่เชื่อว่า Bitcoin เนี่ยจะลงจะลดลงเป็นศูนย์ได้นะแต่ แต่มันอาจจะไม่ได้ไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้ มันเป็นเหมือนกับทิวลิปอะครับผมผมยังมองในแง่ร้ายอยู่นะ ทิวลิปที่มันเกิดมาในยุคนี้ยุคของคน Gen อะไร Gen Z ใช่ไหม แต่มันจะไม่มีทางเป็นศูนย์ได้แต่มันก็คงจะขึ้นไป ได้สักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ มันเหมือนหุ้นปั่นนะครับมันปั่นแล้วมันคงไม่เอามันคงไม่ขึ้นไปไปรับชาวดอยได้ทุกคนหรอกครับนะฮะดังนั้นเนี่ย ก็อย่าได้แบบคาดหวังอะไรมากนักครับเสียแล้วเสียไปเนาะเสียเสียไปไม่เป็นไรนะฮะตัวคุณยังอยู่นะตัวคุณยังอยู่คือคนที่ สำคัญที่สุดในตัวคุณคือตัวคุณเองนะ คุณมีความสามารถในการหาหาเงินใหม่และคุณสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ กลับกลับกลับเอ่อเรียกว่าอะไร แก้ตัวใหม่ได้นะครับจากการลงทุนอื่นๆแล้วก็อาจจะหาเงินก้อนใหม่มา มามาทดแทนที่ขาดไปก็ได้ครับอย่าอย่าได้ไปไปเสียใจกับมันนะให้กำลังใจทุกคนนะครับ ถ้าใครถ้าใครขาดทุน ก็แนะนำอ่านหนังสือผมนะเล่มเนี้ยผมผมเคยขาดทุนหนักมาก่อนผมเลยเขียนเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ ผมมีการตั้งเป้าหมายอยากจะกลับมาให้ได้ผ่านเล่มนี้แล้วก็วิธีการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายได้ก็จะมีอีกสองเล่มนี้ ต่อมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ